อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณ บริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้า และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่จะฟังขอให้ทุกคนคุกเข่าลง สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจ ให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิด ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ สิบแปด มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าเรากำลังนำเจ้าไปบนทางที่สูง แต่เส้นทางนั้นย่อมมีทั้งขึ้นและลง เจ้ามองเห็นยอดเขางดงาม สูงตระหง่านอยู่ลิบๆ เป็นการดีที่เจ้าอยากจะไปให้ถึงยอดนั้น แต่เจ้าต้องไม่เลือกเดินทางลัด งานของเจ้าคือการเดินตามเราและยอมให้เราเป็นผู้นำทางเจ้า ให้ความสูงและยอดเขานั้นเป็นจุดมุ่งหมายและแรงผลักดันให้เจ้าก้าวเดินต่อไป แต่จงอยู่ใกล้เราไว้เถิด ลูกเอ๋ย จงเรียนรู้ที่จะวางใจในเราเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่เจ้าคิด อุปสรรคที่ทำให้เจ้าต้องสะดุดหรือหยุดชะงักกลางทางนั้น จะยิ่งทำให้เจ้าเห็นว่าการพึ่งพาในเราสำคัญเพียงใด การไว้วางใจในเราและน้อมรับอุปสรรคเหล่านั้น จะนำมาซึ่งพระพรอันมากมายอย่างไม่อาจเปรียบได้ ให้เราเดินจูงมือไปด้วยกันเถิด เราได้วางรายละเอียดทุกๆอย่างของวันนี้ไว้ด้วยความรักที่เรามีต่อเจ้า ความไว้วางใจนั้นหมายถึงการที่เจ้าไม่ลังเลหรือรอเมื่อเอ่อเมื่อหนทางเริ่มขรุขระและสูงชัน จงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วจับมือของเราไว้ให้แน่น เราสามารถ ผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้ด้วยกัน อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเก้า ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแต่พระเจ้าด้วยการตายแบบใด เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามาเถิด สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบเจ็ด เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เจ้ามีศักดิ์ศรีนิรันดร์ สองที่สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบเจ็ด เพราะว่าความยากลำบาก ชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ ฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเก้า พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้เท้าข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายถึงหัวหน้านักร้องประสานเสียงพร้อมกับเครื่องสาย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นห่วงใยทรงนำทางทุกอย่างที่เดิน ให้ลูกทุกคนเดินตามทางของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าการเดินตามทางเราและยอมให้เราเป็นผู้นำทางเจ้า ให้ความสูงและยอดเขานั้นเป็นจุดมุ่งหมายและแรงผลักดันให้เจ้าก้าวเดินต่อไป แต่จงอยู่ใกล้เราไว้เถิด พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ให้เราอยู่ห่างพระองค์ให้เราอยู่ใกล้พระองค์ตลอดที่พระองค์จะทรงนำทางที่เดินนั้นให้ราบเรียบ ข้าแต่ พระผู้เป็นเจ้า ลูก ขอมอบทุกสิ่งแต่พระเยซูยอมถวายด้วยความยินดี ลูกจะรักและพึ่งพาพระเยซูต่อพระพักตร์ตลอดชีวี ลูกขอมอบทุกสิ่งแต่พระเยซู ลูกนอบน้อมกับพระบาทา ความสุขโลกนี้ ลูกทุกคนละทิ้งแล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดรับลูก ลูกมอบทุกสิ่งแต่พระเยซูให้เป็นสมบัติของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกทุกคนตามพระประสงค์ของพระองค์ ลูกทุกคนมอบทุกสิ่งแต่พระเยซู ลูกทุกคนถวายทั้งกายและใจ โปรดจุงโปรดนำ อย่าให้พวกลูกทุกคนได้หลงทาง ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูก เป็นที่พึ่งที่ปรึกษายามลูกมีปัญหาและเจ็บป่วยพระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ที่ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน พี่น้องคะ ให้เรามาพร้อมใจกัน หันเข้ามา ทูลอธิษฐานต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะ ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงและ ภัยจากศึกสงคราม ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะไม่ให้เกิดขึ้น ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้น จาก ภัยจากธรรมชาติและสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่มาทำให้คนไทยไม่รักไม่สามัคคีกัน ทำให้มีปัญหาและ เกิดการฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวันพระองค์เจ้าข้าขอให้สิ่งร้ายๆหลุดไปจากประเทศไทยด้วยเถิด และลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะ ช่วยประเทศอิสราเอลได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว และลูกขอ ฝาก ประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาทุกรัฐที่พระองค์ได้ทรงสร้างให้เป็นประเทศใหญ่ที่จะหลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติที่จะไม่เกิดขึ้นหรือวิบัติต่างๆจะไม่เกิดขึ้นสำหรับเวลานี้ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาช่วยเหลือ รัฐ แอล เอ ที่ได้รับภัยจาก ธรรมชาติอย่างร้ายแรงในอุทกภัยในครั้งนี้
โอ้ย
ทำให้บ้านเรือน เสียหายหมด
ไฟไหม้ ไฟไหม้ อุทกภัยที่ไหนวะ
ขอพระองค์ทรงเมตตาดับไป ให้หมดละที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ทุกคนที่ได้รับภัยจากธรรมชาติให้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือที่เขาจะมีที่อยู่ ที่หลับนอนขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะอวยพระพรให้ทุกๆครอบครัวจงพ้นจากวิกฤตร้ายๆลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรง เมตตา อย่าให้สิ่งร้ายๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นอีกเลยลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่ลูกทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ